สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับเมื่อนี้ พ้อกันคือเก่าครับที่ ภูมิปู่สีชมพูครับ เมื่อนี้กับพศสิพาพี่พาน้องไปพบกับเซียนช่างภูมิปู่สีชมพูครับ ก็ นับว่านานพอสมควรนะครับ ที่ว่าได้มาตามเพิ่นครับก็ร่วมปีครับ ส่วนเมื่อนี้ เซียนเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้องก็ตามพศมาครับ ส่วนมากตัวเลขแนวทางของเซียนเพิ่นก็เข้ามาตลอดครับ เดินดีตลอดครับ แต่ว่างวดนี้มาเบิ่งนำกันครับ เตรียมสมุดปากกามาเลยครับ ที่สำคัญอย่าลืมเลยครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ ฝากกดติดตามไว้นำพี่น้องครับ เพื่อสิบ่ได้พลาด คลิปดีๆใหม่ๆของทางช่องนะครับ ไปพี่น้องไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ
ขึ้นแต้มลงแต้มครับ
ครับ
ถ้าตามตำราผมสิถือไปจังซี่
ครับ
ถ้าบ่ขึ้นแต้มลงแต้มเนี่ยก็แม่นเลขพี่น้องกัน
ครับ
ครับเป็นเลขพี่น้องสิเป็นเลขออกมาแม่นอีหลีครับเลขพี่น้อง78คัก
อืมเนาะพี่กับน้องอีหลี
ๆแม่นครับบ่แม่นออกพี่น้องก็สิขึ้นแต้มลงแต้มถ้าเลขสัญจรน่ะสิเป็นเลขซื้อยาก
ครับ
ครับผู้บางคนก็เจ้าก็สิเล่นเป็นตัวเก่าไปจังซี่นะ
อืม ผู้มื้อนี่ไปทำมาหากินจั่งใดก็เซียน
เฮ็ดโครงเหมาโครงหลังคาล่ะครับเฮ็ดงานมานำแหน่ครับเฮ็ดนำพี่นำน้องนำบ้านล่ะครับเฮ็ดก็พอได้ซื้อ
โอ้สร้างสมชื่อว่าสร้างอีหลี บ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลยแม่นบ่ครับ
เฮ็ดอยู่ครับเฮ็ดนา4 ทุ่งพุ่นล่ะ
โอ
เฮ็ดนานำแหน่นั่นนำแหน่ครับ
้
รับงานนำแหน่ก็พอได้ต่อทุนต่อยอดเฮาพอได้ซื้อเลขเฮานี่ล่ะ
<laughs>
100 200 ห้าถือห้าหมานก็สิได้ตื้มกันไป
ครับ
2,000 3,000 หมื่นก็ว่าไปตาม
ครับ
เศร้าบ่ได้แม่นบ่เลขนี่
นั่นเฮาล่ะ มันยันลงแดงครับ <laughs> แต่พอซื้อหน่อยก็ได้ซื้อหลาย
<laughs>
มันเข้าในกระแสเลือดแล้ว
ครับแม่นคัน แต่ช่วงเงินเฮาบ่มีเฮาก็ซื้อพอได้ 5,000 หรือ 10,000 สินะคันมีความมั่นใจเฮาก็ค่อยว่าไปหลายไปกว่านั้น
จ้ะ
ครับไต่ต้นเอาต่อยก็หาหลายไปจังซี่ล่ะครับ
แต่ว่าส่วนมากอันนี้เซียนนี่ได้เลข เก่งเอาคือว่าเลขจั่งใดคือฝัน
ก็ เก่งนำแน่ครับแล้วก็ฝันนำแน่
ครับ
ครับคืออย่างงวด53กับ11นี่ก็ฝันเกี่ยวกับหลวงน้าเพิ่นพระผู้เพิ่นเสียอยู่นี่จังซี่นะครับ
ครับ
ก็คือเราเกิดพ.ศ. 11อายุเรา53ปีแล้วเสียจังซี่นะครับทางอยู่ข้างธาตุเนี่ยครับก็เลยฟุบนะครับ
อา
ฟุบคือฝันเกี่ยวเราเห็นนะอยู่กับวัด
ฟูกหลายปานใดล่ะครับช่วงฟูกนี่
ได้เท่าไรได้ 25,000 บ่ครับได้ 25,000 ได้
โอ้ ครับ
25,000ก็ให้ตะลูกกับเมียดอกสร้างก็ไปซื้อดอกก็ถือ 5,000 นี่ล่ะส่วนมากก็ให้ลูกสาวกับเมียซื้อ
อืม
ผู้ฝันนี่ก็มีแต่สอนความฝันสู่เพิ่นฟังจังซี่นะครับ
คือถูกเลี่ยนๆเลี่ยนๆเลี่ยนๆกันมา
คือสร้างกับว่า ก็อยากได้หลายคนแหละครับแต่ว่าก็ซื้อเพราะหอมปากหอมคอเฮาแน่เฮ็ดงานไปนำแน่ซื้อนำแน่
ครับ
ครับก็ซื้อไปหลายเขาก็สิว่าเฮางมงายลาภลอยเงินเทวดาคือว่าล่ะอยากได้หลายมันก็สิ ครับแต่บุญบ่นั่นบ่ครอบเฮามันก็สิบ่ถือนะครับ
ครับ
ถ้าผู้ดวงดีโชคดีก็ มันสิฝันหรือสิซื้อไปจั่งใดก็ถือบ่ได้ซื้อหลาย
เอาบัดนี้งวดนี้เป็นจังไดสร้างฝันเดี๋ยวไปหรือว่าเฮ็ดเดี๋ยวไปั
ไปใส่มา ย งบ่ได้ฝันแต่ว่าก็มีในใจอยู่คร่าวๆ
เออนะ
แล้วก็เลขล่างนะครับเลขล่างคร่าว
เอาเลขในใจ
ล่าง
เลขล่าง
ให้ล่างก่อนบ่ครับ
ๆครับให้ล่างกันครับเพราะว่าเลขบนนี่ยังบ่ได้กิ่งได้หยังอยู่นะครับ
ครับ
เลขล่างนี่ก็คร่าวๆไว้ซื่อๆ
เลขล่างนี่
ล่าง
ล่างครับ
เป็นเลขในใจเนาะ
ครับในใจไว้ ก็ยังบ่ได้ตัดได้หยังล่ะแต่ว่ามีในใจไว้ล่ะ
ครับ คิดว่าคันมันนั่นก็สิฟันตัวนี้แหละแม่นบ่คันมันลงทุน
ครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ตัดว่าเป็นตัวสองตัวจังซี่นะครับ
อ
ครับ
ล่าง
ืม บ่ทันคัก
ครับ
ค่ะ
ก็มั่นใจอยู่ครับ
ค่ะ
80-90% พอละแต่ว่าก็อยากตัด้ให้มันเหลือน้อยๆจังซี่นะครับ
โอ
ครับ
อืม
เอามีตัวใดแน่บัดนี้เซียน
เอาเลขล่างนี่มี96
96
เอ้ย96 69หรอ69อ่ะแล้วก็ผิด
หือ69บ่
69ครับ
เนาะอืม
69 60
69 60
ครับ09
09
00
00
ครับกับ02ครับตัวนี้
02
ครับ ถ้าแม่นครับถ้าแม่น
แสดงว่าเซียน
ในความสร้างมักนี่ถ้าแม่นหาตัวสร้างก็สิตัดเอาแต่02กับ
อืม
โอ้นี่
09ครับคันแม่นเล่นนะครับ
โอ้เลขมัก
นี่
ครับเลข
ครับเลขหาตัวนี่คิดว่าน่าจะมีติดให้เห็นแน่นอนในเลขล่าง
เพราะว่ามักเลขติด
09 กับ
ครับ
ศูนย์
02 เอาวง
คือว่าเลขนี่คือว่าคันมันสร้างมักคือว่าศูนย์นี่ต้องมาครับมาล่างครับ
แม่นอยู่
อืม
ศูนย์
09กับ02
ครับ ในความมักส่วนตัวดอกสำหรับสร้างคือมัก02กับ09
ครับ
อืม
สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ได้ตารางก่อน
แม่นครับ
สำหรับบนนี่ค่อยมาเอามือ
บนนี้ให้สร้างเก่งแล้วก่อนเหรอครับ
ครับผม
ถ้ามาสิเฮ็ดเป็นเลขล่างไว้ก่อน
ครับ อืม เอาแม่นมาก
ก็มาสร้างในดวงสิไปถือไปทั้งล่างนะคันถือล่างนี่คือห้องท่องไปก่อนนี่แหละแต่เป็นนี่ยังบ่ได้ถือเลขล่าง
อืม ถนัดล่าง
ส่วนมากสิถือเลขล่างก่อนแม่นบ่
ครับ แม่นส่วนมากสิเข้าเลขล่างครับ
อื
เลขล่าง
ม
ถนัดล่างล่างเป็นล่างบนเป็นบน
แม่นครับ คือผมซื้อนี่ก็คือซื้อตารางหมดเลย
ครับ
บนกับพ่อบนล่างกับพ่อล่างแล้วมันก็บ่เบิดหลายนะเฮาบ่ได้กลัวบนกลัวล่างสินะครับ
อืมนี่ เลขเล่า
คันคือยังหาตัวจังซี่ครับมันผมตัดผมก็สิเล่นไปแค่02กับ09
ครับ
ค่ะ
ครับอันนั้นสิซื้อบ่ซื้อก็แล้วแต่ที่ความมักส่วนตัว
ครับ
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 คือว่าที่แน่ๆคือยืนยันว่าเลขมีศูนย์แน่นอน
งวดนี้มัน
อืม
ครับแม่นครับ
บ่ครับ
คันวิ่ง
ล่างครับมีศูนย์แน่นอนวิ่งศูนย์ครับ
คันวิ่งเนาะ
เอา
แม่นครับ
วิ่งศูนย์ล่างเนาะ
วิ่งศูนย์นำเนาะ
ครับวิ่งศูนย์ล่างครับ
ครับเนาะ วิ่งศูนย์ล่าง
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์ล่าง
ครับ
ล่างวิ่งศูนย์ด้วยอยู่ในคลิปนี้มีล่างนะครับล่างอย่างเดียว
ล่างนี่วิ่งศูนย์ครับ
ร่างอย่างเดียวร่างอย่างเดียวเลขน้ำ
อืม เลขลุม
เลขตะลุมแต่ว่าเซียนนี่เราถนัดล่าง
เอาอ่านผมฟันท้องผมว่ามันผมมักหนึ่งนะหนึ่งมาล่าง แต่ว่าผมซื้อได้แต่17ได้19บ่ได้นะ17เขาเจ้ายังแบ่งให้อยู่สินะครับ
อืม อันมันบ่19
แม่นครับอั้นครับ
อ๋อ
อืม
แต่ว่า0กับ1เนี่ยต้องมาตัวหนึ่งสินะครับ
ครับ 0 กับ 1 มาตัวหนึ่งครับ
อันนี้มีศูนย์ตัวเดียว
ล่างวิ่งศูนย์เนาะ
ครับวิ่งศูนย์ครับเรียงราง
เด่นศูนย์
เอาสำหรับมื้อนี้เนาะ ช่องมนทการติดธุระมาบ่ได้บาดนี้ FC ทางของเซียนซางนี่ล่ะตั้งแต่ปีก่อนพุ่น
ครับผม
ได้นี่
ปีกาย
ไกล
ฝากเงินมา
อืม
บ่ได้มาหากันจักเทีย
บ่ได้มาจ้าเที่ยว่าซั่น
ครับ
มนทการบ่ได้มาก็เลยฝากเงินมาทางเฮียก็ด้วยนี่
เอาเงินให้
ให้มีกำลังใจเยอะมากมื้อนี้ก็บ่พลาดดอกเอาได้เงินอยู่นะครับให้กำลังใจอยู่
สร้างก็ยากเพราะสร้างอยู่ว่าล่ะคันสิมาสิก็ให้น้าเราโทรมาก่อนสินะครับเพราะว่า
แต่ปีกายนี่เนาะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อเด้อสิมาหา
ให้เฮาเที่ยวมากอ่ะ
จะลืมเข้า
เงิน700 บาทนี่เป็นเงินของ
FC ทางมนตการ
FC เซียนสร้างสีชมพูผ่านช่องมนทการ
ครับ ครับ
แต่ว่ามนทการบ่ได้มามื้อนี้เลย
ได้ฝาก
ฝากช่องให้ห้าพาด้วยนี่มาให้ครับ 700 บาทเด้อ
อา ครับผมบุญกุศลให้ FC มนตการเด้อให้ออกมาแต่ใดก็ให้ทวีคูณขึ้น10เท่าพันเท่า
นะครับขอขอบคุณทั้ง
ครับ
ครับ
ให้เพิ่นโชคมาหมานให้ร่ำๆรวยๆ
จ้ะ
ครับ
งวดนี้ก็ให้เพิ่นหมานอีกเนาะ
ครับวันนี้ก็ให้เพิ่นหมานอีก
เอาตัวเลขโชว์ตัวเลขหน่อยบ่า
โชว์ตัวเลขโชว์ตัวเลขอันนี้
เปลี่ยนโชว์ให้แน่
ให้สร้างอธิบายสู่ฟังนะ
โอ้ตัวเลขก็บ่ชัดโพดเนาะ
ตัวเลขตัวน้อยบ่
ครับผม
นี่ตัวแดงมาเขียนให้
โอ้ย
เอาขอเขียนนะเซียนอย่าเพิ่งใจเย็น
เอาคนอยากย้ำ
ย่ำตัว
ย้ำ
มันบ่คักเนาะ
ตัวบ่ชัด
ย้ำตัว
หมุนมาอยู่นิ่งๆนะครับหมุนมาอีกนิดหนึ่งครับขอ
เพิ่นมานำตั้งแต่ปีกายนี่บ่ได้เอามาจักเที่ย
โอ้ยจำได้ยาย
เอ้าเงินอันนี้เพิ่นเงินเพิ่น
เพิ่นบ่ลืมเด้เพราะ
มัน
เงินจ่ายเบียร์
ว่าเงิน FC ฝากมา
เงินตายเบี้ยนี่มันบ่แม่นของเฮาเนาะ
ตัวเน้นตัวนัก
จำได้อยู่มันเห็นมา
พี่น้องมันมี 09กับ02เด้อเพราะว่าเส้นสีแดงมันอาจสิทับหางเลข2แน่พี่น้องเพิ่นว่าคือจัง09
บ่ได้มา
2ตัวเพิ่นว่านะ
แม่น
02 กับ 09 นะครับเอาหมุนมาหน่อย
ครับ
ช้าๆ
ตามเลขบน
สิพ่อสร้างบ่บัดนี้สิได้โทรมาก่อนเนาะ
ก่อนเลขออก 3วันนะครับเลขบน
อ๋อครับผมอยู่นี่แหละครับ ท่านนั้นก็ค่อยโทรมาหาอ้ายได้โทรมาบอกว่าสิมามื้อนั้นมื้อนี้
จ้ะ
ครับ
ได้แล้ว
อันนี้เลขล้างก่อนเด้อพี่น้อง
เลขล้างเสียนสีชมพูเด้อพี่น้องเด้อนี่เสียนอึงเสียนอึง
อันทั้งเทิงก่อนหวยออก3 วัน
ครับเลขล่างเสียนอึงสีชมพูนะครับเสียนอึง
เอื้องแล้วยังมาสีชมพูอีกเด้อ
แม่นอีหลีนะครับ เราฟันให้นี่เราบ่ทันฟันซื่อ
โชว์แล้วเด้อ
ครับ
ตัวเลขมัน
ครับครับ
แคป
เลขในใจของเซียนช้างเนาะ
ครับมาต้นโต
สำหรับเลขลางโดยเฉพาะพี่น้องแคปหน้าจอไปเด้อครับส่วน
จงไว้ถ้าเขียนบน
ทั้งเทิงเดี๋ยวสิมา
ตัวเลข
เอาหรือโทรมาเอาจากเพิ่นใกล้ๆเลขสิออกก่อนเลขออก3
ตัวใหญ่
มื้อเนาะครับ โอเคครับ
เอาหมุนมาท้ายคลิปนะครับ
ทางใด
สิฝากหยังก็ฝากเราเด้อเซียน
นี่ละฝาก
แนวทางนี่ล่ะ
แนวทางเลยครับเด้องวดนี้ให้เป็นเลขล่างก่อน
จ้ะ
ในสร้างเขียนไว้มีห้าตัวนี่ล่ะ
ครับ
ครับ คือความมักส่วนตัว เป็นว่าเลขที่มีศูนย์แหละ วิ่งศูนย์ละล่างครับ มักส่วนตัวนี่ก็คือ 02 กับ 09
ครับ
เลขที่มี 02 09 69 00
ครับ แต่ว่าตัวมักคักนี่คือ 02 กับ 09
แม่นครับ
วิ่งนี่ให้วิ่งศูนย์ไปเลย
แม่นครับ
ครับ นี่เด้อนะครับ
คือมักส่วนตัวของสำหรับสร้างแบบมัก 02 กับ 09
ศูนย์มาแรง
เอาขอบคุณเซียนหลายๆ ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม